มึงเห็นกูไหม
เห็น
มึงจับตัวกูดิ
ยังอยู่ ไม่ กูจะกล้ารับรางวัลจากเขาไหมเนี่ย
โอ้เอาไปรับรางวัลด้วยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
นี่แฟนคลับตัวจริง
สักครู่นะคะคุณแม่ครูแป๊บนึง
โอ้ มังกุฎสวยกว่ากูอีก เพิ่งถอยมาแน่เพิ่งถอยมาแน่อย่างนี้ขอบคุณครับพี่
มีกางเกงพี่เขาหน่ะเหรอ
พี่ เออไม่มีเหมือนกันเลยฮะ อะไรนะ พี่แตบยังไง พี่แตบยังไง เออเดี๋ยวเซลฟี่ให้ดู ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ถอยหลังนิดหนึ่งครับ
โอ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับนี่คือค้วามรักแท้จริงเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ทำไมรัก
โอ้
ไม่รักจริงเขาไม่กล้าแต่งตัวแบบนี้มาแล้ว
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคไปว่าโอเคค่ะ
พี่ผมไหว้นะ
วายแม่
เล่นบทผมได้ด้วย พอเถอะครับเดี๋ยวผมไม่มีที่หากิน โอ้แล้วแต่งมาถึงว่าวันนี้ไม่มีใครมาขอกูถ่ายรูปเลย ขอบคุณครับนี่เป็นไง
อ่าถ่ายได้ถ่ายแล้วเอาคู่กันแล้วจับกลุ่มนี่ครับ
ขอบคุณครับ เอ๊ะสรุปกูมาเปล่าวะ มาไหม ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นี่กลับไปบ้านในครอบครัวจำหน้าพี่ได้ไหมเนี่ย โอ้เหรอไอโฟนไม่อ่านหน้าด้วยสมควรแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณฝั่งนู้นด้วยนะครับไปนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเออ
ขอบคุณครับ
ทุกคนเห็นหนูไหม
ขอบคุณมากครับโอ้โห
หนูยัง
ดีใจมากครับวันนี้ล้นหลามมากเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่ ฮ่าพี่คนนั้นเขาเก็บไว้ไหนวะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ไม่มีเหมือนกันเลยขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับอันไหนครับเนี่ย
จ้าขอบคุณค่ะ
แบ่งแบ่งกันเนาะไม่เอาไม่ถูกกับมัน เดี๋ยวตีกันอีก ขอบคุณครับเดี๋ยวนุ่นมาฝั่งนี้ด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ทางนี้กันครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่นะ
ครับพี่เอาสองอันเลยเหรอขอบคุณครับ เป็นลิเกแป๊บเดียวเผื่อไปเดินไปร้านขายของชำไปแล้ว ขอบขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกความรักนะครับ
อู้เจ็บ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 
ชอบของแปลก ได้ได้ได้ ขอบคุณครับพี่
อ่า